อยู่กับ คนชอบโมเดลนะวันนี้ผมก็จะมารีวิว นี่ อันนี้ โมเดลนะ ผมเปิดเพลงฟังไปด้วยนะ อาจจะขออภัยด้วยนะ ว่ามันคืออะไร เห็นไหมทุกคน มันคือนี่ มันยังไม่เสร็จนะสินะมันคือโมเดลอะไร เนี่ย มันก็คือปูนั่นเองปู เนี่ยผมจะแกะออกมาดูเลยนะอาจจะเห็นไม่ชัดนะมาดูกัน ก็จะมีอันนี้มาให้ด้วยนะ ยี่ห้อ เย็บตัวปู มันจะขยับได้แล้วนะ สวยไหมทุกคน ตัวใหญ่นะ โคตรสวยอะโมเดลตัวเนี้ย
แปะรถ
สุดจัดอะ
แปะเลย
ดูกล้ามดิ
หนูก็ไป
ดูสีดิ detail เขาได้นะดูดิเนี่ย detail เขาได้นะ
ตรงขอบประตูอะ
เนี่ย
เปิดประตูมันจะได้
คนเห็นไหมโฟกัสหน่อย เนี่ยมันจะเป็นสีดำๆนะ ตัวค่อนหนักนะเป็นโมเดลไง สุดยอดอะ
ยังไม่มีถุง เอาไปนะคะ นี่เขาใช้ถุงใหญ่นี่ไง
ค่อนข้างใหญ่นะตัว
โตเอามาเดี๋ยวกลับเรียกโตไปด้วยก็ได้
เป็นลาย จุด3จุดนะ เนี่ย
นี่
แต่ของเราก็มีอ่ะเอาไปด้วยไหมอ่ะ
อันนี้ อันนี้
ดีเทลค่อนข้างได้นะเอาดี
ไม่มี
มาจากต่างประเทศนะตัวนี้
มันทำอะไรได้มั่งอ่ะ
ใหญ่มากดูกับมือผมดิ นี่มือผมนะ
อืม
ใหญ่จัด
ตอนกลางคืนเหรอ อุ้ยหนูชอบสตีฟนี่
เนี่ยแม่ว่ามันคล้าย
แข็งนะ
หลังนะ อ่ะเนี่ยอ่ะ เอาไปนี่แหละ
ในโลกของใหญ่
ขาก็มันจะขยับได้แต่ไม่ขยับไม่ได้กล้ามก็
ในที่ ถึงที่ไทย
บีบได้นุ่มๆนะ
เหรอเอาไปเผื่อไว้อ่ะ
แต่มันแข็ง
ไปร้านที่
ท้องก็
เอาสีแดงใส่
ดีเทลมันจะเป็นแบบ สีเทาๆนะครับนี่ตรงนี้
เอาไปเท่านี้แล้วเอาอันใหญ่ไปด้วย
เทาๆอันนี้กระปิ้งมัน
เอาไปได้หลายถุงอ่ะ
นี่ปากมันนะปากปู ดูดิ
แล้วต้องเอาไม้ติมไปด้วยป่ะ
ไม่รู้
จะเป็นสีเทาๆออกขาวๆนวลๆนะ
ไม่รู้จริง
คล้ายๆ
ติมตักเหรอ
ใช่ เพราะว่าเห็นในรูป
สีขาวๆเทาๆอ่ะ
อ่ะ
ไม่รู้แน่ใจว่ามันสีอะไรอ่ะ
ตีน่ารัก
ยังค่อนข้างสวยนะดูดิ ขาวตัวนี้เป็นขาวเลยนะ
สตีมันคืออะไร
ตกลงดีเทลค่อนข้างได้นะ
อะไรช้างเหรอ
ยอดมากตัวนี้
ใช่
คืออะไรอ่ะ
ผมขอยกนิ้วให้เลย
หมี
กับปูตัวนี้ครับ
คือหนูกระรอกอะไรไม่รู้ป่ะ
ยอดจัด
ไม่แน่ใจ
ดูดิ
นี่อันเนี้ยอันนี้หนูชอบแบบนี้ตัวนี้
ดีเทลค่อนข้างได้
แล้วก็ นี่
สวยนะเอาดีผมว่าตัวนี้สวย
เดี๋ยวนี่
แต่มีอีกตัวนั้นเดี๋ยวลองมา
เนี่ย
ยังมีอีกตัวนะ
ไม่ชอบตัวไหน
ดูใกล้ๆ
ไม่ชอบตัวใช่ไหม
จะมีจุด
ไม่ชอบตัว
เล็กๆนะครับให้
คุณพ่อ
แล้วก็
ชมความงาม
แล้วก็ชอบ ไทเกอร์ก็ชอบ
ขาก็ฟ้า สองข้างเลย
อุ้ยน่าเกลียดอ่ะ
เหมือนปูม้าเลยทุกคนแต่ไม่ใช่มันคือปูดาวนะ
หนูไม่รู้อะไรคือ ตา
มันคือปูอะไรไม่รู้ผมไม่รู้แน่ใจนะ ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ แต่มันปูม้าเลยอะ
เราชาปติ ซี
คอมเมนต์หน่อยนะ
ซียัง
ถ้าใครรู้จักปูตัวเนี้ย
อุ้ย
ดีเทลสีใช้ได้ แค่นี้บ๊ายบาย เ
มันเรืองแสงแบบเนี้ย
ดี๋ยวมารีวิวโมเดลใหม่นะถ้ามีโมเดลอีก
ใช่มันเรืองแสง มันโดนไฟกลางคืนแล้วมันก็จะมีแสงมา
เจอกันคลิปหน้าครับ
มันสะท้อนน่ะมันเป็นแสงสะท้อนมันเป็นรูปพวกเนี้ย